เอาละครับ เรามาอยู่กับเกม Minecraft กับผมเองเดียไฟเตอร์ แล้ววันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดนะครับ สร้างเซิร์ฟใหม่เลย โอ้ลืม Survival ดี ขอเป็นระดับ Easy แล้วกันนะ ชื่อ ไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้ง เดี๋ยวหาชื่อกัน โอเค ชื่อไม้นี่แหละ ไป ถึงแล้ว ก่อนอื่นที่ขาดไม่ได้ใน Minecraft สิ่งที่สำคัญที่สุดใน Minecraft ก็คือไม้ครับ ไม้กับอาหารสำคัญที่สุด แล้วก็อาวุธอื่นๆ สำคัญทุกอย่างก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวครับกองครับมาก่อน เราจะยังไม่ครับดาบนะฮะ หนึ่ง ครับเลยก็ได้นะ จึ๊บ เราต้องหาหินกันก่อน เอ้โอเคเจอฐานละ นี่ <sighs> ขี้เกียจเปลี่ยน เดี๋ยวเราต้องขุดหินก่อนฮะ จังหวะนี้ อะชื่อ โอ้ โอ้โหโอ้ยตกใจหมด โอเคทรายเอาไปทำกระจกได้ครับ ดังนั้นเราจะไม่ทิ้ง ตัดไม้ต่อเลย งำงำงำ ปึ๊บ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  เดี๋ยวเราจะไปหาเหมืองนะคะ โอ้เจอไก่ เย่ เจออีกตัวแล้ว โอ้ เอ็น พี ซี หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เด็ดโกละ ไม่ต้องสร้างบ้านนี้ เสร็จ เจอค้าง โอ้โห อ่า แหลกคลิป ผมนี่เหนื่อยใจเลย อย่าละ เราจะยึดบ้านตรงนี้เลยครับทำยังไงไม่ให้ซอมบี้เข้ามาก็ขุดตรงนี้ก่อน โอ้ไม่เอาบ้านหลังนี้ละ ขี้เกียจ เอ้ยกดทันเว้ย แต่แฝกแม่งไม่คุ้มเลย เห็นหมูแถวๆนี้มันหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย ชิป ดืดดืดดืด ดืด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  เอา ไอ เอ็น บี ซี ไอไอ มึงมึงแย่งกูใช่ไหมเอ็น ไอแฟดเอ้ย กูจะจำต้องเวร กูจะตามจองเวรจองกรรมมึง What the fuck <laughs> ผมรู้ละเอามาจากไหนดี เสร็จโจรเลยทีนี้ เสร็จโจรกันเลยทีเดียว โอ้โอ้โอ้ What the fuck ตัดไปเรื่อยๆครับ ไอ้เสียเลย ชอบแหลกครับ ผมคิดว่าโทรศัพท์ผมดีแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ดีมาก ชิบหาย ชึบ อึ๊บ เราจะเหลือไว้ที่ อุดน้ำอย่างเดียวนะครับ ที่เหลืออย่าไปสนใจครับ <sighs> ผม ผมจะบอกว่าบ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ ไม่ใช่ละ อาชีพ อาชีพ ผมก็ขี้เกียจทำปกคลิปนะ ใครว่ากูขี้เกียจเออกูขี้เกียจอยู่แล้ว อยากว่าก็ว่าไปครับว่าผมขี้เกียจ โอ้แต่นี้มันใหญ่นะ ที่ผมไม่ได้ไปทำคลิปเพราะว่า ผมไปบ้านย่ามาครับแล้วมันก็ไม่มีเน็ตครับ ไปประมาณสองวันนะ ก็เพิ่งกลับมาเนี่ยแหละ อืม เอ้ย เราได้ข้าวเจ็ดแล้ว ก็ไปทำขนมปังได้เลยครับ แล้วเราก็จะยึดบ้านกัน อืมหลังนี้ไหม หลังเล็กเกินไม่ดีไม่งาม หลังเล็กเกินไม่ดีไม่งามฮะ ไปเราไป <laughs> เราจะเอาหลังนี้ เอ้ยโอเค อ่าฮะ ผมไม่ให้ เอ็น พี ซี เข้ามาหรอก เออ บ๊ายบาย เอ็น พี ซี เออเราต้องไปหาขนแกะก่อนฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มีอ้อยด้วย โอเค ไม่มีใครมาบ้านกูละ ดี ดีครับผม ไปกัน อาชีพเปิด เข้าตัวอีกแล้ว ตัวอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อาชีพ โอ้ยโอ้ยแหลก แหลกนิดนึง ไม่นิดแล้วมั้ง เฮ้ย หาเมืองไม่เจอเลย โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว พูดปุ๊บเจอปั๊บอะ เมืองลึกปะปะโถไม่ใช่เมือง เราต้องใช้ pickaxe เอ่ม pickaxe ไม้ก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยๆใช้หดขึ้นหดขึ้นหดขึ้น ผมว่าของที่หายากที่สุดใน Minecraft ก็น่าจะ Emerald นะ Emerald ไม่ใช่เพชรไอชิ ที่ฟังเหลือน้อย กูสุดเลย โอเค เดี๋ยวผมจะรีบจบนะครับ แป๊บนึง เราจะใช้ขวานตีมัน โอ้แกะ โอ้โอ้โอ้ไปไหนจ๊ะน้องสาว น้องสาว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย